สนับสนุนโดย Gigabyte และ Deva Natural
สวัสดีครับ กลับมาพบกันนะครับ วันนี้ Complete TV มาในรูปแบบฉากใหม่ ไม่หรอกจริงๆ มันก็เหมือนเดิมแหละ แต่ว่าเราก็แค่ตั้งโต๊ะใหม่ <laughs> นะครับ เอาให้มันดูอลังการตามสินค้าของ SteelSeries ที่มาในวันนี้ฮะ เป็นเทปเปิดของปี 59 เลยก็ว่าได้กับตัวนี้ครับ SteelSeries APEX M260
And they said it was wrong. But we started it.
ตัว APEX M260 เนี่ยมันเป็นคีย์บอร์ดที่หน้าตาแบบเดิมๆอ่ะหน้าตาเหมือนแบบมาตรฐานทั่วไปของ Mechanical Keyboard นะที่มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของปุ่มสีสัน แล้วก็เข้าธีมของทาง SteelSeries เอง โดยส่วนของคีย์บอร์ดเนี่ยจะมี 2 สีก็คือสีขาวสีดำโดยสีขาวเนี่ยบอกก่อนเลยว่าทุกคนเห็นแล้วก็จะรู้เลยว่ามันคือธีมของ Frost Blue ที่จะมีเมาส์ Frost Blue แล้วก็มีแผ่นรองเมาส์ Frost Blue หูฟัง Frost Blue นะฮะ แล้วก็มีตัว Heat Orange ที่จะเป็นดำส้ม แน่นอนว่ามันก็มีเหมือนกันทั้งเมาส์แผ่นรองเมาส์แล้วก็หูฟังที่เป็น Frost Blue ที่มีไฟนะ ตัวนี้เขาก็เข้าธีมของ Frost Blue แล้วก็ Heat Orange เอง โดยอีกส่วนหนึ่งครับ วันนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้มันไม่ได้พังนะเขาให้เรารื้อได้ <laughs> ผมก็เลยจะรื้อ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในว่ามันใช้ปุ่มของอะไร มันใช้วัสดุอะไรบ้าง แน่นอนว่าเขาชูโรงมาเลยว่าตัวนี้เป็น PBT ก็คือพลาสติกอย่างดี พลาสติกที่ทนความร้อนได้ 220 องศาเซลเซียส มันมีความแข็งแรงของมันอยู่ เนื้องานคล้ายๆกับพวก 6G 7G ตัวนั้นนะฮะ ทีนี้เรามาดูส่วนของกล่อง ตัวกล่องเนี่ยต้องบอกว่านิดนึง กล่องเขาจะมีทั้งหมด 4 กล่องที่ให้มาก็ตามตัวกล่อง หน้ากล่องตอนนี้น่าจะเป็นตัวที่ยังไม่ได้วางขายจริง เพราะว่าตัววางขายจริงเนี่ยต้องมีบอกนิดนึงว่าเป็นสวิตช์ของอะไรนะครับ ถ้าเป็นกล่องขาวเนี่ยเขาให้มา2ตัวใช่ไหม กล่องขาวไม่มีบอกเลยว่าสวิตช์เป็นของอะไร ซึ่งผมใส่มั่วกลับไปแล้วคืนเขาเขาก็ไม่รู้นะฮะ ตัวสีขาวครับและสีดำจะมีทั้งหมด 4 สวิตช์ สวิตช์เป็นของทาง Kailh Switch SteelSeries จะไม่ได้ใช้ Cherry Switch แล้ว แน่นอนว่ามันก็เหมือนเป็นการที่ปรับเปลี่ยนปุ่มและราคาเนี่ยอาจจะลดลงมา drop ลงมา ราคาอาจจะไม่ได้แพงอย่างเหมือนพวกรุ่นของ 6G หรือว่า 7G นะ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็น Cherry Switch และความทนทานค่อนข้างสูง ใครที่ซื้อมาในรุ่นแรกๆเนี่ยตอนนี้อาจจะยังไม่พังเลยก็ได้นะ มาดูหน้ากล่องกันต่อ หน้ากล่องครับก็จะมีอยู่ 2 แบบก็คือแบบ Heat Orange แล้วก็ Frost Blue ซึ่งด้านหน้าก็จะเป็นรูปตัวคีย์บอร์ดเลยนะครับ แล้วก็นี่ด้านหน้าตรงนี้ APEX M260 ส่วนด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นทีมนะครับ ทีมที่เขา support ไว้นะฮะ ก็หลักๆก็ทีมดังๆหลายทีมเลย อย่างที่บอกว่าตัวกล่องเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ทำจริง เพราะว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะมาจากของจีนนะ ภาษาจีนเต็มเลย ฟีเจอร์ของเขาครับ ก็เดี๋ยวเราจะกดให้ดูกัน ซึ่งในส่วนของตัว SteelSeries เองนะครับ ที่เขายังใช้สี สันหรือว่าหน้าตาที่เป็นแบบเดิมๆเนี่ยแน่นอนว่าเขาไม่ได้เน้นในเรื่องของการที่ต้องเปลี่ยนไฟอะไรเยอะๆ แล้วก็เป็นรูปแบบ plug and play เสียบใช้งานได้เลย ไม่ต้องผ่านซอฟต์แวร์ การเซตการใช้งานต่างๆเนี่ยก็เซตได้ที่ตัวคีย์บอร์ดเลย ต้องบอกกันนะครับว่าตัวคีย์บอร์ดเนี้ยอย่างที่บอกไว้ในตอนต้นว่ามันคือมันเหมือนกล่องที่ยังไม่ได้ขายจริง อุปกรณ์ bundle ข้างในก็จะไม่มีอะไรเลย นอกจากตัวคีย์บอร์ดนะฮะ ทีนี้เรามาดูตัวคีย์บอร์ดกันดีกว่า ตัวคีย์บอร์ดอย่างที่บอกครับมี 2 สีฮะ ดูตัวสีขาวก่อนแล้วกัน ตัวสีขาวครับจะมาไฟสีน้ำเงินนะฮะ body สีขาวนะครับ ส่วนลูกเล่นต่างๆเนี่ยสองตัวจะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเลือกให้ดูตัวสีดำเพราะว่ามันน่าจะมองเห็นชัดกว่า ตัวนี้ เสียงอย่างนี้ clicky อย่างนี้แน่นอนมันคือตัว สีปุ่มสีน้ำเงิน เขาไม่ให้ที่ดึง keycap มาด้วยนะ มันคือปุ่มสีน้ำเงินนี่ หรือสีฟ้านั่นเอง ในส่วนของตัว M260 จะมีปุ่มทั้งหมด 4 ปุ่ม ก็คือสีฟ้า สีแดง สีดำ แล้วก็สีน้ำตาล ก็ตามเหมือนรูปแบบ Cherry Switch นะครับ ก็คือจะมีอีก 2 ปุ่มเพิ่มขึ้นมาของทาง SteelSeries โดยอีก 2 สีที่บอกเนี่ยก็คือจะมีเพิ่มเข้ามาก็เป็นสีฟ้าแล้วก็สีน้ำตาลนั่นเอง หลายคนคงรู้แหละว่าปุ่มแต่ละปุ่มเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ คงไม่ต้องบอกกัน อ่ะทีนี้เรามาดูตัวสีดำกัน ตัวสีดำไฟเป็นสีส้ม ตัวลักษณะปุ่มต้องบอกว่าเนี่ยอ่ะ body นะครับเขาจะไม่เหมือนพวกคีย์บอร์ดแบบบ้านๆทั่วๆไปก็คือ ด้านบนเนี่ย มันจะดูเหมือนแบบมี body ยกสูงขึ้นนะครับ ก็จะปุ่มเป็นปุ่มเตี้ยไปเลยนะครับ ลักษณะของเขาจะโค้งแบบ เป็นแอ่ง ซึ่งทำให้กดรู้สึกเลยว่า feel มันต่าง ตัว Keycap ตรงนี้ครับเขาทำเป็น2 layer ก็จะมีตัวที่เป็นสกรีน แล้วก็มีตัวเคลือบอีกทีหนึ่งนะครับทำให้ทนทานต่อการใช้งานและไม่ลอกง่ายๆ ก็คือเป็น2 layer เลย จะไม่เป็นการยิงลาย ยิงเลเซอร์นะครับ แค่นั้นพอใช้ไปนานๆก็ลอก อันนี้ทำให้มีความทนทานสูง การใช้งานส่วนของด้านบนเนี่ยเป็น multimedia key ไม่ว่าจะเป็น play pause backward forward รวมถึงปุ่ม disable นะครับ Windows key ดังเบาในส่วนของเสียง แล้วก็ปุ่ม mute ไมค์ต่อมาอีกส่วนหนึ่งที่เป็นฟังก์ชันของเขานะครับ ปุ่มฟังก์ชันอยู่ตรงนี้ ส่วนของ arrow key อย่างนี้ มันจะใช้ควบคู่กันนะครับ ไฟมี4 step นะครับ step สูงสุดเนี่ยจะเป็น bleeding ค่อยๆกระพริบนะครับ พอลดลงมาอันหนึงปุ๊บ ก็จะเป็นไฟสว่างระดับ 3 ระดับอ้าวปิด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 อ่ะ ระดับ 3 อันนี้ก่อน อันนี้ bleeding ระดับ 3 ลดลงมาอีก 2 1 แล้วก็หมดนะฮะ เป็น 3 step ในเรื่องของสี ถ้าสูงสุดจะเป็น bleeding ต่อมาเรามาดูฟังก์ชันไฟนะครับว่ามีกี่หมวด อันนี้หมวดปกติ bleeding ไฟค้างสีติดทั้งหมดทั้งหมดเนาะ ต่อมาปุ๊บ เป็นกดปุ่มแล้วมีไฟ ต่อมา เป็นอะไรอ่ะ กดปุ่มแล้วมีไฟเอา ต้องกดกลับต้องกดกลับ เอาใหม่ อันนี้เรากดไปนะ นี่กดกลับ Breathing อันนี้จะเป็นปุ่มนะครับเขาจะมีแถบแยกมาเลย แถบฝั่งนี้ Gaming นะครับ อันนี้หมวดหนึ่ง WASD ก็ อารมณ์เหมือนพวกแนว FPS กลับไปอีกหมวด อันนี้จะมีปุ่ม WASD แล้วก็ Arrow Key โอเค ก็ประมาณนี้กับส่วนของฟังก์ชันของไฟนะครับ ปุ่ม Disable Key ของ Windows Key เนี่ย ตรงนี้เมื่อเรากดปุ๊บก็จะมีไฟติดนะฮะ โอเค ส่วน body ของเขาอย่างที่บอกเป็น PBT แข็งแรงนะครับ มีตัวเปิดนี่เลย ตัวยกสูงนิดนึง นะฮะ ลักษณะตัวรองจะเป็นแบบยางนะครับ 4 จุด จะไม่มีช่องต่อการใช้งาน USB Hub ใดๆทั้งสิ้น ตัววัสดุของเขาเนี่ยออกแนวสักๆนิดนึง นะครับ เป็นเหมือน เล่นให้ดูมีผิวขรุขระนะครับ เวลาจับแล้วมันจะรู้สึกแบบอยู่กับนิ้ว ทั้ง Keycap ทั้ง body เขาเลย มาดูสีขาวบ้าง เดี๋ยวสีขาวน้อยใจ สีขาวครับ เดี๋ยวกดฟังก์ชันให้ดูใช้งานนิดนึง นี่ เหมือนกัน ตัวที่เราได้มาเนี่ย ต้องบอกอีกนิดว่ามันจะเป็นสีฟ้ากับสีดำนะครับ ในเรื่องของปุ่ม ก็จะมีอันนี้สีขาวเป็นปุ่มสีฟ้า แล้วก็สีขาวเป็นปุ่มสีดำนะครับ ปุ่มหมายถึงสวิตช์นะ สวิตช์สีดำโอเค ทีนี้เรามาดูส่วนไฮไลท์นิดนึงนะครับ เราทำการ จัดการรื้อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลายๆคนก็อยากจะรู้ว่า ภายในเขาเนี่ยเมื่อมีการเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย มันดีมากน้อยแค่ไหน body ของเขาพลาสติกอย่างดี บอกเลยว่าพลาสติกดีจริงๆ เพราะผมเคยรื้อคีย์บอร์ดมาหลายตัวแล้ว บางตัวมันก็พลาสติกแบบพลาสติกจีนก็จริงแต่ว่าพลาสติกแบบว่าไม่ได้เกรดดีอะครับ มีโลโก้ SteelSeries ทุกอย่างพร้อม ต่อมาแผงของเขา แผงวงจรของเขาเนี่ยเขามีการชูโรงบอกอีกว่าเป็นแผงวงจรที่เรียบง่าย นะครับ คือดูแล้วถ้าสมมุติถ้าจะซ่อมเองหรืออะไรอย่างเงี้ยมันดูง่ายนะครับ เพราะว่าเขามีการวางเป็นระเบียบ ถอดนี้ให้ดูนี่ครับปุ่ม Blue Switch ไฟมีครบทุกดวง หลายคนมองว่า เอ้ยทำไมมาใช้ Kailh Switch แล้วความทนทานล่ะและหลายๆสิ่งหลายๆอย่างล่ะมันจะดีเหมือนตอนใช้ Cherry ไหม อันนี้ก็แล้วแต่คนมองนะครับ แน่นอนว่าปุ่มเดี๋ยวนี้มันก็คล้ายๆกันนะครับ Kailh บางตัวก็ทนนะ หลายรุ่นหลายรุ่นที่เคยลองจับมาก็ทนอยู่นะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนละครับว่าเอามันไปสมบุกสมบันขนาดไหนนะครับ ถ้าอย่างของผมส่วนตัวเองเนี่ย เช็ดถูนะ เช็ดถูบ่อยมาก ก่อนเล่นก็จะแบบมือห้ามมันทุกอย่างเลย แตะของแต่ละอย่าง ออกแนวรักของนิดนึงนะฮะ ก็นะให้ดูแผง PCB ทีนึง นี่เขาจะมีสกรีนไว้เลยของ SteelSeries นะครับ ต่อมาในเรื่องของสายนี่ สายเขาไม่ได้แบบถอดได้นะ จริงๆมันเป็นสายที่แบบเสียบไว้ข้างในผมรื้อออกมา การใช้งานของสายก็จะเป็นสายแบบยางนะ ยางผสมพลาสติกหนาๆหน่อยนะครับ เหมือนเดิมบิดงอได้ไม่แข็งมาก นะครับ แล้วก็มีหัวการเชื่อมต่อเป็น USB แบบ Gold Plate แน่นอนว่าตัวนี้มันคือ plug and play ครับ สามารถเสียบแล้วใช้งานได้เลย เราไม่ต้องไปลงซอฟต์แวร์ ก็ทำมาเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่สวิตช์เท่านั้นนะฮะ แล้วก็เพิ่มไฟมันเข้ามา แล้วก็เพิ่มลูกเล่นการเล่นไฟสำหรับใครที่สนใจนะครับ ตอนนี้แน่นอนว่า SteelSeries เขากำลังนำเข้ามาขายนะ ตอนที่ Review ตอนนี้มันเป็นช่วงต้นเดือนของมกราเขาบอกว่าสิ้นเดือนมกราเนี่ยมาขายแล้ว ยังไงก็ใครที่สนใจก็ลองติดตาม รอนะครับ ลองไปเล่นได้ที่ตามร้าน gaming gear ชั้นนำนะครับ แล้วก็หาซื้อได้แล้วนะครับ ส่วนตัวเนี่ยชอบในเรื่องของการสกรีนตัวฟอนต์เขา ตัวฟอนต์เขาค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็ดูน่าสนใจไม่น้อยเลยนะฮะเอาละครับสำหรับ SteelSeries นะครับ APEX M260 ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามชมบทความ Review ได้ที่ www.compete-tv.com นะครับ ฝากกดไลค์ที่ Facebook Fanpage เช่นเคย facebook.com/competeproduction สำหรับวันนี้ครับ ผมและทีมงาน Complete TV ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ